กินกับโกวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวปลาตอรุ่งโรจน์ของพี่น้องชาวคลองเตยร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามสะพานเลยนะครับที่จอดรถแม่งค่อนข้างจะหายากชิเป่งหลายต่อหลายคนบอกว่าโกบอยมาที่นี่ทีเด็ดเขาเลยนั่นก็คือลูกชิ้นปลาครับวันนี้ผมมากินเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะมารีวิวแต่ก็อยากลองถ่ายให้ทุกคนได้ดูแอบทราบมาว่าร้านนี้มีหลายสาขาแต่วันนี้ที่เลือกมาสาขาคลองเตยเพราะว่าหลงมากูยอมรับอย่างที่บอกไปชอบชิบหายร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบเกิดน้ำมาเดือดเดือดแล้วแล้วมันกินแล้วรู้สึกสะใจโหดูดิวันนี้เลยสั่งมาสองชามแบบทีเด็ดที่เขาบอกว่าต้องมาสั่งและนี่คือเส้นเล็กต้มยำในราคาหกสิบบาทครับจากเท่าที่ลองทานนะครับรสชาติของเขาไม่ได้จัดจ้านสักเท่าไหร่อาจจะต้องมีการปรุงสักเล็กน้อยแต่ผมเป็นคนชอบหลังๆนี้ไม่ค่อยชอบปรุงกลัวดูแลสุขภาพแหมพูดจะดูดีแต่บอกเลยว่าทีเด็ดของที่ร้านนั่นก็คือลูกชิ้นปลาที่ทางร้านทำเองนะบอกเลยว่าแม่งดีชี้เป่งตัวลูกชิ้นปลาค่อนข้างจะนุ่มและกินง่ายมากครับเมนูต่อมาคือเย็นตาโฟลูกชิ้นปลาและก็เส้นปลาในราคาหกสิบบาทด้วยกันรสชาติจากเท่าที่กินแล้วนะครับน้ำซุปก็ถือว่าใช้ได้แต่ในความเป็นเอกลักษณ์ของเขาน่าจะเป็นตัวลูกชิ้นปลาและก็เส้นปลามากกว่าครับที่ทำมาให้กินแล้วก็ผสมผสานตัวน้ำซุปผมถือว่าอร่อยใช้ได้เลยครับแม้กระทั่งตัวห่อกล้วยที่เขาทำมาผมบอกเลยว่าสมแล้วครับที่เปิดมาหลายปีเท่าที่ดูนะฮะไม่ได้แปลกใจเลยครับรสชาติแบบนี้และทำลูกชิ้นปลาได้อร่อยขนาดนี้ถึงมีหลายสาขาผมให้ข้อมูลของทางร้านดีกว่านะครับร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งและเขาจะปิดตอนสี่โมงเย็นตอนสี่โมงครึ่งนั่นเองครับส่วนเรื่องของการเปิดนี้ไม่มีวันหยุดนะฮะเปิดทุกวันด้านการบริการก็ถือว่ารวดเร็วแล้วก็ใช้ได้ครับปัญหาหลักอย่างเดียวของสาขานี้ก็เรื่องของที่จอดรถนั่นเองครับแนะนำให้สั่งเป็น Delivery ซะดีกว่านะครับเสร็จแล้วอร่อยแล้วอิ่มแล้วจ่ายตังค์ได้วันนี้กินกับโกไปก่อนกูลากให้ยาวกว่านั้นแหละ